สวัสดีค่ะ แม่เฮ็ดคณะศรรามน้ำเพชร เผยไทม์ไลน์ทั้งหมดพร้อมเคลียร์ใจ นุ่นดำดงลั่นขอให้น้องโชคดี จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ทางด้านหัวหน้าคณะลิเกอย่างศรรามน้ำเพชรได้ออกมาพูดถึงประเด็นต่างๆ และอีกทางเพจดังอรรถรสได้ออกมาบอกว่าแบงค์บอกว่าอยากรู้เหตุผลที่นุ่นลาออกคืออะไร ถ้ามันเป็นเหตุผลตามที่ไลฟ์คิดว่ามันคุยกันได้ เพราะเราเป็นเพื่อนกันมา แปด ปี โดยสรุปรายละเอียดสามได้ตามนี้ หนึ่ง การที่นุ่นลาออกเป็นเรื่องที่กระทันหันมาก ทุกคนในทีมคืองงกันหมด สอง ที่ว่าแบงค์ตึงหน้าเวทีหลังเวทีเป็นไปไม่ได้ ยิ่งโดยเฉพาะหน้าเวทีเพราะเราคือมืออาชีพ สาม แต่ในช่วงนี้พอหลังเวทีต่างคนต่างแยกมุมกันนั่ง เนื่องจากไลฟ์คุยกับแฟนๆใน ติ๊กต็อก มันเลยทำให้เราคุยกันน้อยลง สี่ ประเด็นด้อมคู่จิ้นแบงค์นุ่น มันมีวันหนึ่งที่แบงค์ไลฟ์คู่กับน้อง แล้วมีแฟนคลับมาคอมเมนต์เปรียบเทียบคู่กับนุ่น ห้า แบงค์เลยบอกกับนุ่นไปสื่อสารกับแฟนคลับว่าอย่าเปรียบเทียบเป็นการบอกไม่ใช่การต่อว่าแต่ยังไม่ได้ข้อสรุป หก แล้ววันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนทางฝั่งนุ่นก็ไม่ได้มาแล้ว แล้วส่งข้อความมาบอกว่าขอลา เจ็ด ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ก็ไม่ได้คุยกันเลยรู้สึกแปลกใจที่มันเกิดอะไรขึ้น ทั้งที่เราเป็นเพื่อนกันมานาน แปด เสียใจมาก เสียเพื่อนร่วมงานไป นุ่นเป็นคนที่ทำงาน เป็นคนที่มีความสามารถ เก้า เรื่องที่นุ่นมีงานเข้ามาเยอะ ทางแบงก์ก็เข้าใจ เพราะเราไม่ปิดโอกาสกฎของเราคือ รับงานนอกได้แต่อย่ากระทบงานแค่นั้น สิบ ในวันที่นุ่นเข้าไปกราบลาแม่แบงก์ก็เข้าไปขอโทษ ส่วนคุณแม่แบงก์ก็ถามว่าทำไมไม่มาคุยกันก่อน สิบเอ็ด ซึ่งหลังจากนี้ก็อาจเป็นคนในวงที่ผลัดเปลี่ยนมาเป็นดำดงขึ้นว่ากับใครจะได้รับโอกาสนั้น สิบสอง ทุกคนในทีมที่ได้รับผลกระทบกันหมดเลย เพราะทางฝั่ง เอฟ ซี เข้าไปคอมเมนต์ต่อว่าล่าสุดทางเพจอรรถรสออกมาสรุปไลฟ์จากทางฝั่งแม่เฮนในไลฟ์สดงานนี้ เอฟ ซี แตกเป็นสองฝั่ง ฝั่งคณะ รู้ต้นตอแล้วเกิดจากอะไร มันจะมีอีกหนึ่งฝั่งนุ่นที่ยังไม่จบจะโทษนุ่นก็จะโทษนุ่นให้ได้ใช่ไหม และนี่คือบทสรุปที่จับใจความได้จากไลฟ์ ก็คือทางแม่เฮนเข้าไปคุยกับนุ่นถึงเรื่องคลิปหนึ่งที่เขาคุยโยงให้คนมาด่าว่าพี่ แล้วคนที่โดนโยงเยอะที่สุดก็คือปอย ก็เลยไปคุยกับนุ่นว่าให้ถามให้พี่หน่อยได้ไหม ทางฝั่งนุ่นก็บอกว่าหนูไม่รู้เรื่องเลยพี่ พี่ไปคุยเลย แต่ถ้าแต่ทางฝั่งแม่เฮนคิดว่าเขาคือคนของนุ่น แต่ที่มาคุยกับนุ่นเพราะเราคนกันเอง ถ้าเกิดเราไปถามไปคุยเขาแล้วมันมีปัญหาผลกระทบมันจะลงที่นุ่น เพราะนุ่นทำธุรกิจกับเขา แต่สุดท้ายเราก็ปล่อยผ่านแต่เราก็แคลงใจแต่เราก็อยู่เฉยๆแล้วเราก็เล่นของเรามาปกติแต่อยู่ๆก็มาโดนด่า อาจจะเป็นเพราะคิดมากบวกกับความเครียดแล้วไปปรึกษาใครยังไงไม่รู้แต่ไม่รู้คนที่ปรึกษายังไงคือมันต้องพูดให้คนดีกันอย่าไปพูดให้คนมีปัญหากัน แล้วต่างคนต่างก็คิดว่าทำไมแกไม่คุยอีกฝั่งก็คิดว่าก็ไม่กล้าคุยวันที่ยี่สิบหกแบงก์ก็ได้คุยกับนุ่นแต่ก็ไม่ได้คุยกันเยอะเพราะด้วยเวลามันไม่มีมันต้องรีบแต่งหน้าวันที่ยี่สิบเจ็ดนุ่นก็ขอลาป่วยและก็บรรยายความรู้สึกและขอถอยทางแม่เฮนก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นถอยคือยังไงพักหยุดงานหรืออะไรก็เลยส่งข้อความไปหานุ่นว่านุ่นเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นแต่นุ่นก็ไม่ตอบจนถึงวันนี้ จากนั้นทางฝั่งบิ๊กก็ทักไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วทางฝั่งนุ่นก็ตอบกลับสรุปโดยรวมคือน้องน่าจะน้อยใจ ก่อนรุ่งเช้าวันที่ยี่สิบแปดทางฝั่งบิ๊กก็ส่งข้อความไปหานุ่นว่าจะมาไหม ถ้ายังเป็นนุ่นคนเดิมมีอะไรก็คุยกันซึ่งนุ่นอ่านแล้วแต่ไม่ตอบพอวันที่สามสิบนุ่นก็มาไลฟ์สดร้องเพลงตัวเรารู้สึกแบบว่าไปบอกเจ้าภาพว่านุ่นป่วยแต่ถ้าเจ้าภาพมาเห็นนุ่นร้องเพลงเขาจะว่าเราโกหกหรือเปล่าแต่สุดท้ายก็ปล่อยผ่านพอวันที่หนึ่งนุ่นขึ้นไลฟ์สดบอกว่าขอลาออกจากคณะบอกว่าไม่มีใครคุยกับนุ่นเลยก็เลยงงเพราะวันที่ยี่สิบห้าก็ยังคุยกันยังเคลียร์ใจกันอยู่ ทุกวันนี้ยังรอแชทตอบกลับ แต่ถ้าตอนนี้น้องอยากมาคุยเข้ามาคุยได้เลยตอนนี้อยากคุยกับนุ่นมากวันที่สี่พคนุ่นก็เข้ามาไหว้แม่แล้วก็ถามว่าถ้าเองเข้ามาคุยกันตั้งแต่แรกมันก็ไม่มีอะไรแล้วแล้วนุ่นก็ขอลาออกแล้วแม่ก็เลยบอกว่าขอให้โชคดี จากเหตุการณ์วันนั้นจนถึงวันนี้น้ำเพชรรู้สึกว่าทำไมเราต้องมาโดนด่าอะไรขนาดนี้บทสรุปคือแม่เฮนบอกว่าน่าจะเกิดจากความน้อยใจรวมกับเรื่องประเด็นคู่จิ้นที่เวลาแบงค์เล่นกับปอยก็มีคนมาด่าเชิงเปรียบเทียบเลยอยากให้นุ่นช่วยไปพูดคุยกับด้อมแต่ในมุมของนุ่นอาจจะคิดว่าเกี่ยวอะไรกับนุ่นเลยคิดว่ามันอาจจะเกิดจากปัญหาสื่อสารไม่เข้าใจกัน ขอบคุณที่มาจากเอ็นไทยค่ะ